สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเก้าวันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับชาวราศีมิถุนคือผู้เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในการพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับดวงตั้งแต่วันที่สิบสองถึงยี่สิบกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่พยากรณ์ไว้ถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงทั้งหมดกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอยนก็ขอตั้งจิตให้บังเกิดสิ่งดีๆนั้นขึ้นจริงกับทุกๆท่านชาวราศีมิถุนนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็อย่าเก็บมาใส่ใจทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังปอนเป็นแนวทางผ่านไปทางไพ่ยิปซีอาจพอได้รู้ไปลักษณะใดบ้างนะครับที่จะส่งผลไปถึงเรื่องการเงินผลประโยชน์กับท่านต่อไปนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศี มิถุนนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาครับ The Moon นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ยังทำให้ชาวมิถุนยังมีความกังวลอะไรอยู่นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่มีหลายๆสถานการณ์ด้วยความไม่แน่ใจบ้างนะครับด้วยความวิตกกังวลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนนะครับช่วงเก้าวันนี้นะครับในแต่ละวันเช้ามานะครับสร้างพลังให้สดใสเกิดขึ้นนะครับยามเช้านะครับยิ้มแย้มให้กับตัวเองนะครับ คุยที่หน้ากระจกกับตัวเองว่าวันนี้นะครับต้องมีสิ่งดีๆกว่าเมื่อที่ผ่านๆมาหลายๆเท่านะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาก่อนหลับนอนในยามกลางคืนก็สร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นนะครับกำจัดอะไรที่มันขุ่นข้องหมองมัวอยู่ในใจออกไปนะครับทำจิตใจหายใจลึกๆยาวๆนะครับโดยผ่อนคลายก็จะทำให้ท่านหลับด้วยความสดใสเบิกบานไม่มีความกังวลนะครับตื่นเช้าก็จะทำให้สดใสแจ่มใสนะครับก็จะเป็นพลังดีๆนะครับที่จะดึงดูดในแต่ละวันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับเมื่อจิตใจเราปลอดโปร่งไม่กังวลต่อสถานการณ์ใดๆนะครับก็จะทำให้เราคิดอะไรก็ลดแล่นแก้ไขอะไรปัญหาก็ราบรื่นได้ด้วยดีนะครับบางเส้นทางที่ว่ายุ่งยากนั้นถ้าเราจิตใจแจ่มใส นะครับเราก็จะแก้ได้ง่ายเช่นกันแต่บางสถานการณ์นะครับที่บางทีปัญหาแก้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราขุ่นข้องหมองใจก็เหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับที่ไม่สามารถพบเจอกับทางออกได้อันนี้ก็ให้สร้างพลังสดใสขึ้นในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นพลังบวกๆนะครับที่จะเรา ดึงดูดให้เราพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็แก้ไขอะไรไปสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลทุกอย่างทุกสถานการณ์นั้นจะเป็นตามกลไกที่เราวางที่เราแบบแผนมีไปตามโชคชะตาวาสนาที่ถูกกำหนดตามแบบแผนนะครับเราไปคิดกังวลก็ทำให้บางทีมันก็เจอทางตันได้นะครับแต่ถ้าเราสร้างพลังสดใสที่จะเจอทางตันนั้นเรากลับเส้นเจอเส้นทางที่โลดแล่นนะครับอันนี้ก็เป็นพลังดีๆนะครับ ไปใบต่อมานะครับของชาวราศีมิถุนนะครับ การได้รุกคืบหน้าต่อไปสองไม้เท้านะครับ การที่อาจจะมีวางโครงการอะไรไว้ที่จะขยับขยายนะครับอาจจะต้องการรับพนักงานเพิ่มบริ บริวารอะไรต่างๆมาสนับสนุนนะครับหรือรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับซึ่งบางคนถ้าจะทำอะไร ในการเดินหน้าในการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับอาจจะรอในเรื่องของหุ้นส่วนจึงอาจจะกังวล นะครับว่าจะมีใครมาร่วมหุ้นลงทุนบ้างนะครับจึงอาจจะมีความวิตกกังวลไม่แน่ใจกับสถานการณ์ที่จะ ทำธุรกิจหรือขยับขยายใน การงานธุรกิจนั้นนะครับ และก็ ทุกอย่างก็จะเดินหน้าและก็ไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีราชาถือเหรียญนะครับทุก การวางแผนนะครับทุก ขั้นตอนของการที่ท่านดำเนินการนั้นเราจะไปสู่ความสำเร็จเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามา อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่มั่นคงนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับสี่เหรียญ นะครับความเป็นเสถียรต่างผลประโยชน์รายรับรายได้ที่มีนะครับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากผลสำเร็จของท่านนะครับทั้งธุรกิจเดิมที่สำเร็จอยู่แล้วแล้วก็การที่จะรุกคืบหน้าอะไรใหม่ก็ตามนะครับหรือการขยับขยายลงทุนอะไรใหม่ๆก็มาที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ได้มีเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ความสมดุลนะครับอกเหรียญนะครับ การกระจายงานที่รู้จักวางระบบระเบียบเหมาะสมก็ทำให้สภาพของการงานธุรกิจนั้นเดินหน้ารื่นไหลด้วยความคล่องตัวนะครับเงินงานก็ไปครับงานจะได้ไม่ไปจุกไปกองอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะครับซึ่งหลายๆองค์กรหลายๆที่นะครับ ที่ทำงานบางทีการวางระบบระเบียบการกระจายงานนั้นไม่เหมาะสม ก็ทำให้บางทีงานไปกองนะครับอาจจะด้วยเรื่องอะไรที่บางทีมีความลำเอียงอะไรบ้างหรือเลือกที่รักมักที่ชังบ้างนะครับงานยากๆโยนไปกับคนที่เราไม่ชอบงานง่ายๆก็โยนให้กับคนที่เราพึงพอใจก็ทำให้การงานไม่รื่นไหลนั่นเองนะครับก็เรียกว่าทำงานด้วยรู้จัก ใช้เป็นการใช้อารมณ์นั่นเองนะครับแต่ว่าการที่เรารู้จักมีทั้งเมตตาปราณีโอบอ้อมอารีเข้ามาบริหารนะครับที่มีพรหมวิหารสี่ก็คือเมตตามุทิตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็จะทำให้เรารู้จักในการจัดงานวางระบบระเบียบที่คล่องตัวนะครับไม่ลำเอียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับอ่านชิ้นใดเหมาะสมกับผู้ใดก็มอบให้กับผู้นั้นก็เป็นการวางระบบระเบียบงานที่สมดุลคล่องตัวกระจัดกระจายงานทั่วถึงอย่างเหมาะสมก็จะทำให้การงานลื่นไหลสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับนี่คือหลักธรรมะของพรหมวิหารสี่นะครับที่เอามาใช้นะครับมีความรักใคร่ในทุกๆคนในองค์กรนะครับแล้วก็มีความสงสารคิดช่วยเหลือในสิ่งที่คนอื่น เพื่อนร่วมงานที่เขาทำไม่ได้ก็พร้อมที่จะให้ความใส่ใจในการช่วยเหลือนำข้อคิดดีๆนำทางออกให้นะครับแล้วก็มีมุทิตาความยินดีนะครับในเพื่อนร่วมงานด้วยกันแล้วก็มีอุเบกขานะครับก็คือความไว้วางใจวางใจเป็นกลางนะครับไม่ลำเอียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับก็จะทำให้งานรื่นไหลด้วยความเหมาะสมนั่นเองนะครับเป็นที่รักที่ชอบซึ่งกันและกัน แล้วก็ไพ่ใบต่อมา Wheel of Fortune นะครับการเดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับในทิศทางที่ของความเจริญเติบโตนะครับก็อย่างที่กล่าวแล้วนะครับมั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่ขยับขยายเพิ่มเติมรุกคืบหน้าต่อไปนะครับสำเร็จในวงแคบๆก็ขยายกว้างออกไปยิ่งขึ้นนะครับสำเร็จในระดับประเทศก็ขยายออกไปต่างประเทศก็สู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องส่งผลในทิศทางที่การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อย่างไม่หยุดยั้งนะครับให้กับชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็ราชาถือ ไม้เท้านะครับท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการบริหารการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับเพราะว่านี่ก็คือ ผู้ที่มีความสามารถในเรื่องการงานธุรกิจโดยเฉพาะบริหารการงานต่างๆไม่ว่าตำแหน่งต่างๆก็ตามที่รับผิดชอบอยู่หรือในเรื่องของธุรกิจ ต่างๆของตนเองก็ตามนะครับหรือเป็นลูกน้องใครหรือเป็นหัวหน้าใครก็ตามนะครับก็มีศักยภาพตามตำแหน่ง ที่เป็นอยู่นะครับก็มีคุณภาพในการ ที่จะดำเนินการไพ่พยายามจะออกมานะครับ อัศวินถือไม้เท้านะครับการมีพลังมี passion ในการขับเคลื่อนนะครับหรือถ้า อะไรที่มัน จะส่งผลไปในเรื่องของ ความเสียหายหรือหย่อนสมรรถภาพลงไปในการดูแลการงานธุรกิจต่างๆนะครับท่านจะมีพลังนะครับประดุจดังแรงม้าเข้ามาจุดดึงมาขับเคลื่อนให้ไปสู่ความเติบโตนะครับหรือเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางไกลไกลโพ้นนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับบางท่านนะครับอาจจะเป็นช่วงชีพจรอาชีพจรลงเท้าก็ได้นะครับที่เดินไปสัมผัสงาน ในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดในต่างถิ่นนะครับบ่อยๆซึ่งไพ่ใบนี้ก็อยู่ในภพของมรณะคือการเดินทางไกลอะไรที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทำให้ท่านนั้นต้องมีการเดินทางพอสมควรนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับเพื่อไปจัดการไปดูแลงานในต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ไพ่ใบที่เก้าใบสุดท้ายนะครับ เด็กถือถ้วยนะครับก็สิ่งที่อยู่เรียกว่า ถ้าเป็นใบที่เก้าก็ในสิ่งของความเป็นมงคลในเลขมงคลนะครับในสิ่งที่เป็นภพของเกี่ยวกับสุภานะครับสิ่งที่เจริญ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็คือการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเกื้อหนุนพลังแห่งเหนือธรรมชาติหรืออะไรที่เข้ามาเป็นปาฏิหาริย์มาเซอร์ไพรส์นะครับมายกระดับความเติบโตที่บางท่านก็คาดไม่ถึงนะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มว่าจะมีสิ่งนี้ดีขึ้นเกิดขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาเติมเต็มเซอร์ไพรส์เหมือนกับ สิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาเกื้อกูลนะครับซึ่งอย่างที่กล่าวนะครับบางสถานการณ์ถ้าเราว่า ถ้าเรากังวลนะครับ วิตกกังวลมากเกินไปเราก็อาจจะคิดว่าไม่สามารถคลี่คลายหรือไม่สามารถแก้ไขให้สถานการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นได้นะครับแต่ถ้าเรามีความสดชื่นเบิกบานนะครับไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะยากแค่ไหนก็ตามซึ่งบางทีเราคิดว่าไม่สามารถผ่านไปได้นะครับแต่มันก็จะผ่านไปได้อย่าง ง่ายได้นะครับแต่ถ้าอะไรที่ง่ายๆบางทีแต่ถ้าเราคิดวิตกกังวลอย่างที่กล่าวมานะครับที่เราคิดว่าจะไปได้ง่ายแก้ปัญหาเจอง่ายนะครับแต่บางทีเมื่อเรากังวลนะครับก็เรายิ่งเจอต่างตันมันเป็นของยากไปทันทีนะครับอันนี้ก็ สร้างพลังสดใสเกิดขึ้นแล้วก็ทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นง่ายได้เหลือเกินนะครับที่สร้างความสำเร็จนะครับแล้วก็ไพ่ใบใต้สำรับนะครับตาไปที่สิบก็ในเรื่องของกรรมะนะครับในเรื่องการงานโดยเฉพาะท่านจะทุ่มเทด้วยความคลั่งไคล้นะครับในช่วงนี้กาวันนี้นะครับบางท่านอาจจะไปจับในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆได้เช่นกันนะครับและก็ไพ่ใบต่อมาในภพในเลขที่ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับก็ในภพของเกี่ยวกับลาภะความ สิ่งที่หวังสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับต่อไปการเริ่มต้นดีๆที่จะปลิใบสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับและก็ ใบที่สิบสองนะครับในภพของความเสียความวินาศนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานความสำเร็จนะครับความสุขของท่านนั้นจะนำพาไปสู่ของความสำเร็จไม่ส่งผลในเรื่องของความเสียหายใดๆนะครับมีแต่ มีความสำเร็จสมหวังผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางท่านท่านจะมี ละเลยในหน้าที่การงานไปบ้างนะครับไปโฟจะอาไปโฟกัสกับสถานการณ์อื่นๆนะครับแต่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดียังได้รับการไว้วางใจอยู่นะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จจะเกิดขึ้นในภพของความเสียหายนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายมีแต่ความสำเร็จเข้ามาสู่ความสุขนะครับแล้วก็ไพ่เสริมต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับความ ทั้งหลักธรรมะนะครับทั้งความสุขุมรอบคอบทั้งความรู้ทั้งความช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้นะครับก็มาส่งเสริมนำพาการงานธุรกิจของชาวราศีมิถุนเดินหน้าต่อไปสู่ความสว่างสดใสนั่นเองนะครับไพ่ที่เปิดขึ้นมาแล้วทั้งไพ่ใต้สำรับนะครับไม่มีไพ่ใดบ่งบอกถึงไพ่ที่เกี่ยวกับความเสียหายนะครับมีแต่ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีความมั่นคงความเจริญเติบโตอย่างมีคุณค่าทั้งนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไปในชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิมในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจนะครับเพียงแต่ให้ชาวราศีมิถุนนั้นอย่าสร้างพลังของความกดดันด้วยการวิตกกังวลนะครับเพราะจะมันจะเป็นจุดบอดให้กับ การดูแลการงานธุรกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นให้สร้างพลังสดใสแจ่มใสแล้วก็ท่านจะสังเกตดูนะครับถ้าว่าที่ผ่านๆมาใครที่เคยตื่นเช้ามาแล้วก็มีแต่อารมณ์ขุ่นข้องหมองมัวนะครับแล้วก็วันหนึ่งท่านลองสร้างพลังสดใสขึ้นมาด้วยยิ้มแจ่มใสเบิกบานในยามเช้าและท่านเปรียบเทียบดูกับที่ผ่านมากับวันที่ท่านสร้างพลังสดใสนั้นมันแตกต่างกันแค่ไหนกับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับอันนี้เราพิสูจน์ได้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่พูดกันลอยๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาสนับสนุนแล้วก็พูดกันเพ้อเจ้อนะครับเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ได้จริงๆนะครับก็ลองดูนะครับท่านต้องประสบกับตัวเองนะครับท่านจะรู้ว่าสิ่งที่พูดมานี้จะเป็นความจริงหรือไม่นะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับก็มักจะเจอนะครับในวันๆตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่อารมณ์ขุ่นข้องหมองมัวตั้งแต่เช้านะครับบางทีก็ด่าลูกหลานอะไรบ้างล่ะบริวารอะไรบ้างที่พูดคำหยาบๆคายๆซึ่งในอดีตนะครับคนสมัยก่อนๆคนโบราณนะครับก็สอนลูกหลานในยามเช้านั้นก็จะพอสอนลูกหลานด้วยคำพูดที่ดีๆที่หวานๆไพเราะนะครับจะไม่พูดคำหยาบนะครับเพราะจะเป็นพลังที่ดีๆในการที่จะสร้างความเติบโตในครอบครัวขึ้นนี่ก็เป็นพลังอย่างหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านควรจะลองศึกษาด้วยตนเองแล้วก็ว่าสิ่งที่กล่าวมานี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับไพ่ที่ขึ้นมานะครับส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดนะครับที่จะทำให้ชาวราศีมิถุนในช่วงเก้าวันนี้นะครับขยับเติบโตรุกคืบหน้าแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินที่จะมีความมั่นคงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจเชื่อถืออยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อยู่เสมอนะครับสิ่งที่ดีๆเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์ก็เข้ามาเกื้อกูลให้เกิดขึ้นเป็นเส้นทางของความสำเร็จต่อไปนะครับ ทีนี้มาดู ในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนบ้างนะครับในช่วงเก้าวันดังกล่าวนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับการเงินของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรนะครับไพ่ The Lovers ขึ้นมานะครับเส้นทางทางการเงินนะครับที่มาเข้ามาหลายๆช่องทางนะครับหลายๆคนแม้จะมีรายได้จากตำแหน่งประจำอยู่แล้วหรือมีอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็จะมีรายได้อาชีพใหม่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภลอยอะไรเข้ามาปอปรับปลายได้ด้วยนะครับแม้จะไม่ก้อนโตๆอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็เข้ามาพอให้ได้ชื่นอกชื่นใจได้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ หนึ่งไม้เท้านะครับการเริ่มต้นนะครับที่จะมีเส้นทางการเงินเข้ามาใหม่ๆนะครับก็อย่างที่กล่าวในเรื่องการงานไพ่ใต้สำรับนะครับมีหนึ่งไม้เท้าเช่นกันของคนโอกาสว่างงานนะครับก็มีโอกาสในการที่จะ มีอาชีพทำแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือบางคนนะครับที่อาจจะไปเริ่มต้นจับฉวยในธุรกิจสีเทาๆนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอีกเส้นทางหนึ่งด้วยนะครับทั้งที่มี ธุรกิจสว่างมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ยังสร้างรายได้ทางธุรกิจสีเทาๆเข้ามาส่งเสริมให้สู่ ความเติบโตต่อไปก็เรียกว่าเป็น อาชีพที่เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามามากกว่าหนึ่งเส้นทางที่เป็นอยู่นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับอะไรที่เป็นสภาวะทางการเงินนะครับถ้าใครที่ชักหน้าไม่ถึงหลังมีการเงินสะดุดบ้างเป็น นะสถานการณ์นั้นจะจบสิ้นลงนะครับยุติลงแล้วก็สู่ของการฟื้นฟูทางการเงินที่จะไปสู่ของความมีเงินมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับแล้ว นะครับออเดอร์อะไรของงานนะครับก็มีเข้ามามากทำงานมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นขยันมากขึ้นนะครับก็ย่อมจะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับแต่ในเรื่องของภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ก็มีอยู่ประจำเช่นกันนะครับหลายๆท่านนะครับที่การดูแลในเรื่องของการค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเช่าค่าบ้านซื้อค่าชื้ออาซื้อบ้านค่ารถอะไรก็ตามแต่ผลผ่อนส่งอะไรตามแต่นะครับที่ใครแล้วแต่ใครมีสภาวะรับผิดชอบในด้านไหนก็ยังมีภารกิจ หน้าที่ที่ดูแล คนในครอบครัวอยู่นะครับก็มีรายจ่ายหลักๆอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะครับ เหมือนเด็ก ถือถ้วยนะครับในเรื่องของการงานก็เส้นทางใหม่ๆนะครับเส้นทางเซอร์ไพรส์เส้นทางที่ไม่คาดคิดว่าจะมีเข้ามานะครับก็จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดรายได้รายรับเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์นะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับให้กับ ชาวราศีมิถุนนะครับในเรื่องการงานและก็ไพ่ใต้สำรับนะครับในเรื่องของ การรู้จักใช้จ่ายมีระบบระเบียบนะครับราชินีถือดาบนะครับควบคุมการเงินให้เป็นไปตามระบบการใช้จ่ายที่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับอะไรสมควรจ่ายรู้จักยืดหยุ่นผ่อนปลนนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับหรือการจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่มีระบบระเบียบทางในบางท่านก็ในแนวของพระพุทธองค์ในอดีตนะครับที่แบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนส่วนหนึ่งควรใช้ส่วนใดใช้อะไรส่วนหนึ่งใช้แบบไหนอีกสองส่วนใช้ทำอะไรนะครับก็เป็นการวางระบบระเบียบที่รายได้รายรับเข้ามาด้วยความมั่นคงแล้วก็แบ่งสรรปันเพราะว่างานก้อนนั้นก็มั่นคงทางการเงินที่จะเข้ามานะครับสี่เหรียญเหมือนกันการเงินก็ย่อมมีเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปนะครับใครที่ก่อนหน้านี้มีสภาวะทางการเงินที่อย่างที่กล่าวนะครับจากหน้าไม่ถึงหลังก็มีความสงบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การเงินพื้นตัวสู่ความเติบโตรุ่งเรืองที่จะมีเก็บมีใช้นะครับที่ท่านวางระบบระเบียบการใช้จ่ายที่ให้มีความรัดกุมนะครับจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินตามที่กล่าวมาเป็นสัดเป็นส่วนนะครับส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกันก็จะทำให้ใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินสะดุดนะครับล้มบ้างลงลุกคลุกคลานบ้างก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นไปสู่ของทิศทางของการมีเงินใช้มีเงินเก็บต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยทางการเงินนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ทางการเงินนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะส่งผลในทางเสียหายนะครับในไพ่ที่ขึ้นมาก็บ่งบอกถึงเพียงแต่อะไรที่เคยมีปัญหานั้นก็จะสงบลงทางการเงินนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเต็มฟื้นฟูสู่ความมั่งคั่งสู่ความรุ่มรวยมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับการเงินก็เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับของการที่จะ ปลิใบต่อยอดต่อไปกับความเติบโตเรื่อยๆนะครับที่จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับเก็บออมสะสม ที่จะไปสู่พุ่งเป้าของการเป็นผู้มั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีต่อไปที่นี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบ เหมือนกันนะครับ The Lover นะครับ The Lover ขึ้นมาเหมือนกันเหมือนเรื่องการเงินเลยนะครับไพ่ใบแรกก็ The Lover เหมือนกันนะครับความรักอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกันจับไม้จับมือด้วยความรู้สึกดีๆจับเข่าคุยกันนะครับคุยกันด้วยความมั่นคงนะครับความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้าสู่ความมั่นคงเติบโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็อวยพรก็มาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขในทิศทางที่ ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือดาบนะครับมีเหตุมีผลนะครับในช่วงนี้ไม่ใช้เราในเรื่องของอารมณ์เข้ามาดูแลในความรักซึ่งบางคนนั้นที่ผ่านๆมาบางทีก็อาจจะ ในเรื่องของอารมณ์บ้างนะครับที่ผ่านมาแต่ว่าต่อไปนี้ก็จะใช้ความสุขุมรอบคอบการคิดด้วยเหตุด้วยผลนะครับก่อนที่จะพูดจะจาจะทำอะไรออกไปในสถานการณ์ของความรักนั้นก็เป็นเหตุเป็นผลให้เหมาะสมนะครับก็จะทำให้มีความมั่นคง การปัญหาจะได้รับการแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความสุขสิบถ้วยนะครับความสุข ในครอบครัวอบอุ่นนะครับยามเช้ามาก็โอบกอดนั่งจิบกาแฟนั่งดื่มอะไรกันแล้วก็ชมแสงตะวันขึ้นในยามเช้าๆนะครับดูหยาดน้ำค้างที่มันตกลงมาค้างใบหญ้าอะไรก็ตามแต่นะครับก็เป็นทิศทางที่ดียามค่ำคืนก็ถ้ามีโอกาสก็ชมดาวชมเดือนด้วยกันถ้าไม่มีก็ชมเพดานสันนิษฐานวาดวิมานว่าเป็น ท้องฟ้าที่สดใสก็ทำให้พลังของความรักความสัมพันธ์นั้นอบอุ่นนะครับ อบกอดกันด้วยความรู้สึกที่มีมิตรไมตรีซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีสี่เหรียญนะครับแม้บางท่าน จะมีในสถานการณ์ของความหึงหวงเองบ้างก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ใช้อารมณ์นะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับเป็น ราชาถือดาบนะครับเจ้าจะเป็นผู้มีเหตุมีผลนะครับหึงหวงในความเป็นเหตุเป็นผลก็ธรรมดานะครับคนรักกันชอบกันของรักของหวงใครๆก็ต้องหวงต้องหึงต้อง ถนอมเอาไว้เป็นธรรมดานะครับนั่นคือในจิตความรู้สึกสำนึกของปุถุชนทั่วไปนะครับแต่ว่าหึงหวงด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็ทำให้การดูแลความรักนั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงด้วยความอบอุ่นนะครับไพ่สี่เหรียญขึ้นมาทั้งการงานการเงินและก็ทั้ง ความรักนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะครับ แล้วก็เดินหน้าด้วยความหวานความโรแมนติกนะครับรักซึ่งกันและกันนะครับก็ไพ่ใบนี้นะครับในเรื่องของการรักในการที่ดูแลซึ่งกันและกันในสถานการณ์ของความรักนั่นเองคือการใส่ใจ นะครับในใส่ใจในสถานการณ์ของความรักที่ดูแลทุ่มเทด้วยความรู้สึกดีที่จะมอบสิ่งดีๆให้กันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าด้วยความสุขแจ่มใสเบิกบานนะครับไพ่ไทยสำรับนะครับสองถ้วยนะครับก็ มองหน้ากันด้วยความสดใสเบิกบานสามัคคีกลมเกลียวกันด้วยความอบอุ่นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นคู่ใช้ชีวิตกันหรือคนคบกันอยู่ก็ตามนะครับที่จะดูแลความรักเดินหน้าต่อไปแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ตามนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาไม่พึงพอใจบ้างก็ตามนะครับแต่รู้จักในเรื่องของการอดทนนะครับอดทนด้วยความคิดที่เบิกบานแจ่มใสนะครับคิดในแง่บวกอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างเสียอารมณ์บ้างนะครับไม่ถูกใจบ้างในบางสถานการณ์แต่รู้จักในการที่จะอดทนอดกลั้นและก็ เข้าใจกันในทิศทางที่ดีมองถึงกันในแง่ที่ดีๆก็ทำให้ความสุขแจ่มใสเบิกบานขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับที่มีความสุขอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์นะครับที่เดินหน้าต่อเนื่อง นะครับโดยความใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบนั้น ก็มีความสุขอบอุ่นเดินหน้าต่อไปนะครับ แม้จะมีสถานการณ์หึงหวงบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เป็น อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้นะครับโอกาสของความรักของบางคนก็ยังบางทีก็ยังไม่มานะครับบางคนตั้งหวงแหนในความเป็นโสดอยู่นะครับหวงอย่างกับ เรียกว่าอย่างกับทองอย่างกับสิ่งมีค่าอะไรมากมาย อาจจะยิ่งกว่าทองยิ่งกว่าเพชรอีกนะครับที่อาจจะไปใส่ใจในเรื่องของการที่จะสร้างงานสร้าง เงินให้มีความมั่นคงหรือบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับที่มีพ่อแม่มีพี่น้องด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีก็ไม่ขาดแคลนไม่โหยหาในเรื่องของการที่จะมีความรักเข้ามานะครับหรือบางคนนะครับก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงไม่เปิดเส้นทางความรักให้มีเข้ามานะครับในช่วงนี้ก็ยังอยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเปิดรักเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาไปใบแรกนะครับ The Lover ขึ้นมาก็มีโอกาสพบรักเข้ามานะครับที่จะได้มอบความรู้สึกดีๆหลังจากที่เดินทางมาพอสมควรนะครับพกถ้วยมาหนึ่งใบหวังที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนรักความความรักที่หวานรักที่โรแมนติกรักที่ดีนะครับหวังจะมอบให้ใครก็มีโอกาส ได้พบรักเกิดขึ้นนะครับที่จะคบกันไปส่งเสริมกันไปที่จะไปสู่ของการที่จะเป็นอนาคตของครอบครัวต่อไปได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง เก้าวันนี้นะครับของชาวราศีมิถุนนะครับนี่ก็โดยพอคร่าวๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมิถุนนะครับวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ